สวัสดีปีใหม่สำหรับท่านที่มีลัคนาเกิดในราศี กุมนะครับ สำหรับในเดือนมกราคมนี้มาดูซิว่าดาวจรบนท้องฟ้านั้นจะ มีผลอะไรต่อดวงชะตาของท่านนะครับชาวลัคนาราศีกุมดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระ ราหูนะครับ จรไปอยู่ในภพ พันธุ แต่ได้ตำแหน่งนี้ดังนั้นเนี่ยท่านก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆที่จะต้อง คอยดูแลเกี่ยวกับครอบครัวดูแลบุตรหลานหรือญาติผู้ใหญ่ในบ้านพอสมควรนะครับแต่ในราศี กุมในสมัยโบราณนั้นเนี่ยมันจะมีดาว พระเสาร์เข้าไปครึ่งนึง ก่อนที่ดาวพระราหูจะเกิดเนี่ยก็ใช้ดาวพระเสาร์นะครับ ทีนี้ดาวพระเสาร์เนี่ย ในเดือนนี้นะครับ จรเข้ามาอยู่ในราศีมังกรเป็นภพวินาศของท่าน และในภพวินาศของท่านนั้นก็มีดาวใหญ่หลายดวงเหลือเกินดาวพระพฤหัสดาวพระพุธ กลางเดือนมีดาวอาทิตย์สิ้นเดือนมีดาวศุกร์เรียกว่าดาวห้าดวงเนี่ยมาชุมนุมอยู่ในภพวินาศของท่านดังนั้น ถ้าตามหลัก โหราศาสตร์หรือตามดูดวงแล้วเดือนนี้ท่านก็เป็นเดือนแห่งการต่อสู้แล้วครับ ท่านที่มีงานอยู่แล้วงานก็อาจจะยุ่งขึ้น แล้วเรียกว่าทำงานแบบกระจุกกระจิกอ่ะบางทีก็ไม่ได้ เนื้องานที่มันเป็นชิ้นเป็นอันหรือไม่ได้ผลงาน นั่นเองนะครับ มันอาจจะได้เนื้องานแต่มันรวมเป็นผลงานที่ จะนำมา สร้างความโดดเด่นหรือสร้างความสำเร็จในระยะยาวเนี่ย ลำบาก ประกอบกับดาวพระพฤหัสก็ไปอยู่วินาศ ก็แสดงว่า จะไปพึ่งพาใครก็ ลำบากนิดนึงดังนั้นเดือนนี้ต้องอดทนไม่ใช่ว่ามันจะแย่ไปทีเดียวนะครับแต่ว่าท่านก็จะต้อง อดทนแหละนะครับ ในส่วนของการงานและการเงินก็เช่นเดียวกันการเงินเนี่ยดาวพระพฤหัสจาก ราศีมีน เป็นภพการเงินของท่านจรเขาอยู่ในภพวินาศ ดังนั้น เงินท่านที่ หาเงินยากลำบากอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับ คือบางครั้งที่มันดวงจังหวะไม่ดีเนี่ยตะเกียกตะกายหาเงินลงทุนทุ่มทุนไปเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่ได้นะ ช่วงจังหวะ การดวงดีเนี่ยการเงินดีเนี่ยอยู่เฉยๆงานมันก็เข้าเงินมันก็เข้ามีช่องทางนู้นนี่เข้ามาอย่างสะดวกสบายในเดือนนี้ท่านอาจจะ ฝืดๆสักหน่อยนะครับหรือ ทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีความอึดอัดทางด้านการเงินพอสมควร แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าคนที่ ดาวพฤหัสเด่นๆในดวง และดาวการเงินเด่นๆในดวงนะครับ ได้ตำแหน่งเกษตรมหาอุดราชาโชคอะไรเงี้ยนะครับ ก็ จะทำให้ ท่านอาจจะมีเงินพิเศษ นะครับเงินที่มันไม่ต้องแสดงผลอะไรมากมายเป็นเงินลับๆเข้ามาได้นะครับก็เอาเป็นว่า ไปดูตามดูดาวในดวงกำเนิดของท่านแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไร แต่ในเดือนนี้ยังโชคดีมากเลยที่มีดาวพระอาทิตย์นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย นะครับอยู่ในภพลาภะเรียกว่าคู่ของท่านเนี่ยก็ยังตามช่วยเหลือได้ดีทีเดียวนะครับ อยู่ในตำแหน่งอยู่ในฤกษ์ของเทวี อยู่ในเทวีฤกษ์นะครับก็ถือว่า เรียกว่าโชคดีนะฮะคู่ยังประคับประคองนะครับเป็นกำลังใจให้ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นให้นะครับถึงแม้ว่ากลางเดือนจะไปอยู่ภพวินาศ ก็ยังได้ตำแหน่งจุลจักรแต่ไปเจอคู่มิตรกับดาวพระเสาร์ คู่มิตรกับดาวพระพฤหัสนะครับ ดังนั้น ก็ยังจะอาจจะแอบตามมาช่วยเหลือท่านที่เป็นคู่อยู่ด้วยกันก็คงจะช่วยเหลือกันได้หรือท่านที่เป็นคู่แต่ยังไม่ได้เปิดตัวแรงมากนักคู่ของท่านก็ยัง แอบตามมาช่วยเหลือกันได้อยู่นะครับก็เรียกว่า ถึงแม้ว่าในเดือนนี้ท่าน กับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บริหารเนี่ย หรือ คนที่ท่านดีลงานเนี่ย อาจจะติดขัดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ท่านก็ยังมี คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดนะครับตามสนับสนุนกันอยู่ได้นะครับ ก็เรียกว่า ดวงของเรามันก็มี ดีอย่างเสียอย่างกันนะครับนั้นบางคนก็เด่นเรื่องงานบางคนก็เด่นเรื่องเงินบางคนก็เด่นเรื่องความรักบางคนก็ด้อยเรื่องนั้นเรื่องนี้มันจะไม่มีอะไรสมบูรณ์ perfect ไปซะทุกอย่างนะครับสำหรับเดือนนี้ ก็ท่านอาจจะ ต้องดูแลเรื่องครอบครัวนะครับวางแผนเรื่องการงานเรื่องการเงินนะครับชาวลัคนาราศีกุมเปิดมาก็อย่าเพิ่ง ท้อแท้นะครับอย่าเพิ่งท้อแท้และที่สำคัญต้องระวังเรื่องอารมณ์ท่านเหมือนกันเพราะดาวพระอังคารเนี่ย โยกหน้า และ อยู่ คู่กับดาวมฤตยู นะครับอารมณ์ท่านอาจจะ หุนหันพลันแล่นรวดเร็วปานนักนะครับและมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวอยู่พอสมควรนะครับแล้วดาวพระอังคารเนี่ย เป็นธาตุลม ไปอยู่ในราศีแห่งธาตุไฟเพราะฉะนั้นแล้วมันจะติดง่ายนะต้องควบคุมอารมณ์ในเมื่อเรารู้ ดวงดาวล่วงหน้าแล้วว่าดวงดาวจะทำอิทธิพลทางด้านไหนกับเรา ก็ระงับยับยั้งไว้ได้นะครับดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลยนะครับ เอาละครับแล้วกลับมาพบกันเดือนหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ